จุดขุดกล่องนะครับ สิบ อ่า สี่ สี่ ไม่ใช่สิบ <laughs> แค่สี่จุดเนาะ สี่ไปก่อน มีเยอะกว่านั้นไหมอ่ะ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไปตัดแยกทำเป็นคลิปให้ถ้าเจอเพิ่ม อยู่ไหนวะ ต้องรอแป๊บหนึ่งป้ากำลังโหลด อ่า ในเมือง โอเค หน้า หน้าปราสาทโชกุนฮะ หน้าปราสาทโชกุนฮะ เฮ้ย โคออปไม่โดนไล่เหรอ โคตรดีอ่ะ ปกติมาคนเดียวนี่โดนไล่ก่อนตลอดเลยนะ โคออปไม่โดนว่ะ แจ๋ว เออ เอาจริงดิ ตรงนี้จริงๆเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ คิดว่าอยู่ตรงนี้ บ้าเอ้ย บินไปไหนแล้ววะนะ อยู่บนหัวผมใช่ไหม อ๋อ ก่อนนั้นนะ โอเคครับ <coughs> ปื๊ด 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 ปุ๊บ สวย ตรงนี้นะครับ หนึ่งกองแหละ รับไปห้าเพชร รับไปห้าเพชร เออ มาร์กไว้ให้แล้วกัน นี่นี่นี่ ก่อนนี้ ก่อนนี้ ปึ๊บ ก็ยังอยู่ที่เกาะนี้ต่อเหรอ โอ้โห เกาะนี้สองขุด สองขุดเลยเหรอ อ่า เกาะนี้สองขุดว่ะ สองขุด อีกหนึ่งขุด โอ้โห ตรงเป๊ะ สวย จัดไปครับ อีกไหม อีกสักขุดไหมแถวนี้ <coughs> ว้าไปแล้ว เปล่า รอแป๊บนะครับ รอเขาว้าแป๊บนะครับ สวัสดีเลิฟเมลลีด้วยนะครับ ทีนี้ไปที่ อ่า ศาลเจ้านะครับ ไปที่ศาลเจ้าของยาเอะนะ วันนี้สกิลเพลเรนมาเพียบเลย ช่องต่างชาติเหรอครับผม พวกนั้นเขาไม่กลัวโดนแบนกันบ้างเหรอวะ หรือมันก็สุ่มๆเหมือนเดิมอยู่ดีวะ <laughs> เอาพวกลีพวกอะไรมาลงมาโดนแบนอะ เราเคยโดนแล้วเราก็แหยงๆแล้วอะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวไว้ค่อยไปตามดูนะครับ อยากเห็นอยู่ ผมอยากเห็นว่าตอนตายิงมันเป็นยังไงอะ เรารู้ความสามารถ skill แล้วแต่ไม่รู้ว่ามัน gameplay เป็นยังไงเนาะ มันตามันยิงเหมือนนกฟิตเปล่าวะ มันไม่ได้ยิงเร็วอะที่แน่ๆที่แน่ๆคือตาไม่ได้ยิงเร็ว ศูนย์จุดเก้า วิ ตีไปว่าวิอะ วิหนึ่งตามันจะโจมตีหนึ่งที เฮ้ย นี่มัน เคอชิงกับสายฟ้าที่หายไป เออ นี่มันเคอชิงกับสายฟ้าที่หายไปว่ะ โคตรเท่ เฮ้ย <laughs> อู้อย่างแนว อย่างแนว ง้อ ว้า อะไรครับเนี่ย โอ้ คุณแฟรี่ สแกนจิ้งจอกเหรอ โอ้โห แป๊บนึงขอชื่นชมก่อน ขอ ขอชื่นชมอันนี้ก่อน <laughs> เคอชิงกับสายฟ้าที่หายไปว่ะ โอ้ย ดุ้นบักเอฟเลย อืม นี่มันลูกซุด นี่มันลูกซุดชัดๆ เออ <laughs> อย่างเท่ สแกนจิ้งจอก ใส่ ใส่เลนแป๊บ <laughs> หมัดดาวตก <laughs> มีคนบอกหมัดดาวตก <laughs> เออ แพทนี้เนี่ยมันใช้ได้นะ มันมีบั๊กอะไรอย่างงี้ดีเว้ย บั๊กเยอะชิบหายเลยแพทนี้ ให้สแกนจิ้งจอก เฮ้ย ผมเคยสแกนแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ สแกนแล้วขุดเหรอ อ๋อ เออ ตรงนี้คือเราเคยสแกนอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องแบบต้องขุดใช่ไหม อ่า อ๋อ เออ เพราะเราไม่รู้ว่าสแกนแล้วทำอะไรต่ออันนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ สแกนแล้วขุดนะ ข้างล่างศาลเจ้าเลยนะครับ คือขึ้นศาลเจ้าแล้วก็โดดลงมาเลยนะ ตรงนี้ มาสแกนจิ้งจอกทีนึงแล้วก็จะได้ขุดนะครับ นี่ก็ยังคงถือดุ้นไฟฟ้าอยู่ครับ เฮ้ย อย่าวาร์ปนะ วิ่งไปนะ จุดไหนต่อไปอ่ะ วิ่งไปนะ เท่ดี เท่ดี เฮ้ย ไปซะแล้ว เฮ้ย แต่ตรง ตรงอากาศตรงนี้มันยังนี่อยู่เลยอ่ะ มันยังแหวกอากาศอยู่เลยอ่ะ <laughs> มันยังแหวกอากาศอยู่เลยอ่ะ เออ กี่ดาวนี่อาวุธอันนี้ <laughs> อาวุธระดับเจ็ดดาวครับ เออ อาวุธระดับเจ็ดดาว วาร์ปดิ โอ้โห อะไรวะ <laughs> วาร์ปมันก็หายแล้วดิอย่างเงี้ย วาร์ปไปบั๊กก็หายแล้วดิ รุ่นไฟฟ้าคุณอ๋อง ปึ๊บ อ๋อ จุดนี้อยู่ไกล อยู่นู่น อยู่นู่น ไอ้อะ ยังบั๊กอยู่ปะวะ มันยังบั๊กอยู่ไหมอะ ทำไมมันเป็นแหวกอากาศไปอย่างนั้นอะ <laughs> ทำไมมันยังแหวกอากาศอยู่เลยอะ ปุ๊บ หายแล้วว่ะ ไม่เห็นถือ ไม่เห็นถือสายฟ้าแล้วว่ะ เซ็งเลย <laughs> ติดติด ตรงนี้เหรอ อา อ๋อ ถ้าไม่ซนเข้ามานี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย สวย ครบแล้วใช่เปล่าครับ สี่กล่อง อันนี้อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เกาะทางขวานะครับ เกาะทางขวาของฟอร์ตมูเม เกาะบน เดี๋ยวต้องบอกว่าเกาะบนนะ ครบแล้ว ขอบคุณมากครับ จัดไปทุกคน สี่กล่องนะ อ่ะ นี้แถมให้นะครับก็ตรงจุดเนี้ยเผื่อใครยังไม่เคยมาเนาะ
物欲を抑えることは占星術師の修行の一部。
อยู่ตรงริมนี้เลยนะครับก็คือขึ้นเรือมานะครับ
質素な生活を送るこ
ตรงจุดเนี้ยถ้าใครมาเก็บของส่งบูชาเสาจะได้มาอยู่แล้ว มันมีอยู่ลูกหนึ่งที่เอาไปบูชาเสาไฟฟ้านะครับ เออ มีอยู่ลูกหนึ่ง แล้วก็
とで
มันจะมี puzzle ครับ
世界
ก็คือนี่ยิงไฟใส่เสาคบเพลิงทั้งหมด สี่ จุด แล้วก็จะมีกล่องงอกขึ้นมานะครับ เออ จะมีกล่องงอกขึ้นมาแล้วก็หาเรือแล้วก็ลองล่องมาดูกันแล้วกันนะครับ เผื่อใครจะพลาด เผื่อแบบอาจจะมี อาจจะมีบางคนที่ว่ามาเก็บลูกส่งบูชาเสาเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ทำตัวของปริศนาหรือว่า puzzle อันนี้นะครับ ยังไงก็ลองมาทำกันดูนะครับ ถ้าบินข้ามไปยิงให้ครบ ยิงครบแล้วก็จะมีกล่องเกิดอยู่ที่ตรงกลางนะครับ อันนี้มาแถมให้นิดนึงเนาะ ไว้เดี๋ยวอัปเดตกันต่อนะครับ เผื่อเจอกล่องแปลกๆตรงไหนอีกก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้อีกนะครับ ใครที่เข้ามาดูกันแล้วก็ยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันนะครับ ใครจะเติมเงินเติมเกมนะครับ ช่องทางร้านสปอนเซอร์อยู่ด้านล่างนะครับ เติมเงินเติมเกมราคาถูก ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไปใช้บริการกันได้เนาะ ไว้ยังไงเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะลากันไว้แต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ